ส่วนที่จังหวัดน่านยังคงเป็น1ใน 9 จังหวัดที่ยังไม่พบผู้ป่วยติดเชื้อโรคโควิด-19 ค่ะ ล่าสุดวันนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดน่านได้ออกมาตรการควบคุมและป้องกันโรคเพิ่มขึ้นอีก 3 ฉบับ เพื่อควบคุมการระบาดของเชื้อโควิด-19 ในพื้นที่ โดยบังคับให้ทุกคนต้องสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าทุกครั้ง ตลอดระยะเวลาที่เดินทางหรือปฏิบัติภารกิจนอกบ้าน หรือออกทำงานนอกพื้นที่ ขอความร่วมมือร้านสะดวกซื้อหรือร้านค้าที่มีลักษณะเดียวกัน ซึ่งเปิดบริการ 24 ชั่วโมงในพื้นที่จังหวัดน่าน งดให้บริการตั้งแต่เวลา 22 นาฬิกาถึง 4 นาฬิกาของเช้าวันรุ่งขึ้น ถือปฏิบัติถึง 30 เมษายน 2563 และขยายเวลาห้ามจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกจุด ร้านค้าปลีกขายส่งในพื้นที่จังหวัดน่าน จากเดิมกำหนดถึงวันที่ 19 เมษายน ออกไปจนถึงวันที่ 30 เมษายนนี้ สำหรับสถานการณ์โรคโควิด-19 ในจังหวัดน่านยังไม่พบผู้ป่วยค่ะ แต่มีผู้เข้าเกณฑ์เฝ้าระวัง 59 ราย ตรวจไม่พบเชื้อ 58 ราย รอผลตรวจ 1 ราย มีผู้กลับมาจากประเทศเสี่ยงสะสม 215 ราย พ้นระยะกักตัวทั้งหมดแล้ว